เราจะมาเพิ่มประสิทธิภาพ website แล้วก็ทำให้หน้าเว็บเพจของเรานั้นน่าสนใจอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะนำเอาภาพเคลื่อนไหวที่เป็นลักษณะของ Flash Movie อาจจะเป็นการ์ตูนนะคะ เป็นเรื่องเป็นราว หรือเป็นภาพเคลื่อนไหวที่เป็นโฆษณา หรือเป็นหน้าเปิดของ website ก็ได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันนิยมนำมาตกแต่ง website กันมากเลย เราจะใช้เครื่องมือ media นะคะ ตัวนี้แล้วก็เลือกคำสั่ง Flash เพื่อที่จะแทรกภาพเคลื่อนไหวที่เป็น Flash Movie ตัวนี้เข้ามานะคะ คุณก็ไปเลือกว่า Flash Movie ของคุณเก็บไว้ที่ไหน ซึ่งตัว Flash Movie นี้จะถูกสร้างมาจากโปรแกรม Macromedia Flash แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ .swf เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำมาใส่ลงไปในเว็บเพจ คุณก็เลือกชื่อไฟล์นะคะที่เป็น Flash จะมีรูปไอคอนของ Flash ปรากฏอยู่ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค เมื่อคลิกปุ่มโอเคแล้วคุณจะเห็นขอบเขตของตัว Flash Movie ขอบเขตตรงนี้จะมาจากการสร้างที่ตัวโปรแกรม Flash นะคะ ว่ามันมีพื้นที่ใหญ่แค่ไหน คุณสามารถที่จะปรับขนาดให้มันเล็กลงอย่างนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ทดสอบดู การทดสอบนั้นก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Play จะเห็นว่าแฟลชนี้ก็เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ ที่วาดเป็นการ์ตูนและมีการใส่เสียงประกอบ แล้วมีไฮเปอร์ลิงก์นะคะในการคลิก เลือกค่าอะไรต่างๆได้เห็นไหมคะ Stop นะคะ หยุดการ play นี่คือตัวอย่างแฟลชตัวหนึ่ง จะขอแทรก Flash Movie ลงมาอีกตัวหนึ่งนะคะ คลิกที่ปุ่มแฟลชนะคะ แล้วก็ไปเลือก Movie ที่คุณมีตัวหนึ่งใส่เข้ามานะคะ จากนั้นคลิกโอเค ถ้ามันใหญ่เกินไปก็ปรับขนาดของตัวขอบเขตการแสดงผลของแฟลชตัวนี้ได้นะคะ เราจะไปลองทดสอบตัวแฟลชทั้งหมดที่เรามีในนี้นะคะ ในหน้าเบราว์เซอร์ดูเห็นไหมคะ นี่คือการแสดงผลของ Flash Movie ก็เห็นว่าคุณสามารถที่จะทำการนำเสนอนะคะ ของข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ดูสวยงามน่าสนใจด้วยนะคะ มีการโต้ตอบได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่โปรแกรมเตรียมไว้หรือคุณไปสร้างเองแล้วนำมาใส่